ออกมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละว่าเที่ยวแรกใส่กันมารอบปฐมฤกษ์ของสนามนี้มีคุณภาพของจังหวัดร้อยเอ็ด7ย่านน้ำ20 อำเภอกับ192 ตำบล146 หมู่บ้านใส่กันมาชนิดที่ว่าฟ้าสถานที่สะเทือนครับคือดูแลอันสันดูแลจะบิดดีตัวทิ้งมาในนามของเจ้าปู่พิพุทธินาคาพี่น้องจากบ้านสว่างโพสายร้อยเอ็ด7ย่านน้ำวันนี้มาได้คู่กับพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษในนามของผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านหุยเอาละเว้ยเอาละว่าเหลือสองลำระหว่างเจ้าปู่กับเจ้าแม่ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายเจ้าปู่พิพุทธินาคาก็เคยได้แชมป์มาที่สนามนี้เพราะสนามนี้ปีนี้ข้าพเจ้าขอจะได้ไหมเจ้าแม่ผ่านบัวขาวก็บอกว่าไม่ยอมเมื่อไม่ยอมเจ้ายังไงลงผายแบบเต็มแรงแสงหนีออกมาแล้
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมครับมาดูเรือคู่นี้ครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปไปใส่กันมาแบบระเบิดเติมเลยทีเดียวหัวถูหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
ว
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมไม่ว่าจะผ่านบัวขาวพี่น้องจากศรีสะเกษกันเองได้แม่ไม่ธรรมดาเจอพี่น้องจากพลสายแรกเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันละถึงเส้นกลางๆโอ้โหเริ่มหนาวนิดเริ่มหนาวนิดหน่อยมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมในประมาณ200 เมตรจะเข้าสู่ใจเรือเจ้าภาพที่พุทธนาคารในร่องน้ำแดงพบกับผ่านว่าเข้าร่องน้ำเสียว่าตัวนี้โอ้โหกอดคอกันไปติดหัวต่อหัวใจต่อใจจะมีถามว่าพี่พุทธจะติดตลอดไปจากนี้ใส่มาคู่จริงสิหัวต่อหัวจะไม่ยอมพี่พุทธจะติดแต่เดี๋ยวเราเรือผ่านว่าความเดียดจี ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
100 เมตรสุดท้ายยังมองตาเห็นแล้วตอนนี้พี่น้องไงยังไม่มีการเหลื่อมล้ำยังมีการยันใครนี่หนีใครยังใส่กันมาจะที่ว่าหัวพี่หัวท้ายเพียงไทยระหว่างเจ้าปู่กับเจ้าแม่ใครจะไปใครจะอยู่ผ่านบัวขาวกับเจ้าปู่วิพุทธนาคาหัวพี่หัวท้ายเพียงท้ายเอาละไว้ 50 เมตรสุดท้ายก็เริ่มใส่กันมาจะที่ว่าไม่มีใครยอมใครเริ่มจะผายแหลงแสงดีว่าที่เรียกว่าคุกคีสูสีดูดีและสุดท้ายก็
เอา
รู้ เข้าเส้นชัย